รู้หรือไม่คะว่าทำไมเทศกาลตรุษจีนเนี่ยถึงต้องแห่ขบวนเชิดสิงโต ในเทศกาลตรุษจีนนะคะที่ถือว่าเป็นวันมงคลของชาวจีนทั่วโลก การเชิดสิงโตและการจุดประทัดเสียงดังกึกก้องเนี่ยถือว่าเป็นภาพจำและเป็นเอกลักษณ์ของวันตรุษจีน แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าทำไมเราต้องเชิดสิงโตและจุดประทัด เดี๋ยววันนี้กิ๊กมาเล่าให้ฟังค่ะ สิงโตตามความเชื่อของชาวจีนนะคะ จะเชื่อว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถปัดเป่าวิญญาณชั่วร้ายปัดเป่าปีศาจได้นะคะ และที่สำคัญยังเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง พลังอำนาจ ความกล้าหาญและความเจริญรุ่งเรืองด้วยค่ะตำนานของชาวจีนนะคะเล่าว่าในสมัยโบราณเนี่ยมีปีศาจชั่วร้ายอยู่ตนหนึ่งที่ชื่อว่าเหนียน เหนียนจะมีลักษณะร่างกายกำยำใหญ่โต คล้ายวัวผสมแรดแล้วมีนิสัยที่ดุร้ายมากเลยนะคะ คือเหนียนเนี่ยจะคอยมาทำลายผู้คน สัตว์เลี้ยง รวมถึงทำลายพืชผลทางการเกษตรทำให้ชาวบ้านเนี่ยทุกข์ใจเป็นอย่างมาก เทพเจ้าเง็กเซียนนะคะ จึงส่งสิงโตมาต่อสู้กับเหนียนจนชนะ แล้วก็สั่งให้สิงโตเนี่ยปกป้องมนุษย์ตลอดไปแต่ว่าเหนียนเนี่ยก็กลับไม่เข็ดนะคะ กลับมาก่อความวุ่นวายกับมนุษย์ในวันตรุษจีนปีต่อไป คราวนี้เนี่ยสิงโตก็คือขัดคำสั่งเง็กเซียนค่ะ โดยการที่ไม่มาช่วยมนุษย์ และเมื่อสิงโตไม่มาช่วยนะคะ ผู้คนเนี่ยจึงหาวิธีในการขับไล่เหนียนออกไป ในการแต่งตัวเลียนแบบสิงโต และมันก็ได้ผลค่ะ สามารถขับไล่เหนียนออกมาได้จริงๆ หลังจากนั้นทุกปีนะจึงเกิดประเพณีเชิดสิงโตขึ้น ในทุกวันตรุษจีนเพื่อเป็นการขับไล่เหนียนนั่นเอง และอีกหนึ่งตำนานเล่าว่าในวันที่อากาศหนาวจัดนะคะชาวบ้านกำลังนั่งผิงไฟทำอาหารกันอยู่ เหนียนปรากฏตัวขึ้นค่ะ กระโจนเพื่อจะแย่งอาหารจากชาวบ้านนะคะทันใดนั้นเอง กองไฟที่กำลังนั่งผิงไฟอยู่เนี่ยก็เกิดประกายไฟ แตกเสียงระเบิดดังเปรี้ยงป้างขึ้นมานะคะทำให้เหนียนกลัวค่ะ แล้วก็หนีไปในที่สุด ชาวบ้านเลยเชื่อว่าเหนียนนะกลัวเสียงดังแล้วก็กลัวสีแดงของเปลวเพลิง ดังนั้นในขบวนเชิดสิงโตนะคะ จึงมีการจุดประทัดเพื่อให้เกิดเสียงดัง และใช้สีแดงเป็นสีหลักในขบวน เพื่อขับไล่เหนียนแล้วก็เพิ่มความเป็นสิริมงคล เพราะตามความเชื่อของชาวจีนนะคะ สีแดงเนี่ยนอกจากจะช่วยขับไล่เหนียนได้แล้ว ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสิริมงคลและความเจริญรุ่งเรืองอีกด้วย ต้องบอกว่าในขบวนเชิดสิงโตนะคะ คือมัดรวมในสิ่งที่เหนียนกลัวไว้ทั้งหมดเลย เป็นเราเราก็ไม่กล้ามานะเอาจริง ซึ่งในปัจจุบันนะคะ การเชิดสิงโตเนี่ยนอกจากที่เราจะเห็นในวันตรุษจีนแล้วนะคะ ก็ยังมีการยกระดับให้กลายเป็นโชว์ on stage แล้วก็มีการใส่เรื่องราวเข้าไปมากขึ้นค่ะ เป็นไงบ้างคะ ใครที่ชอบดูเชิดสิงโตเหมือนกิ๊กบ้าง พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับตรุษจีนปีนี้กรีกขอบอกทุกคนว่าซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ
不要来侮辱我的美，不是你的 style，为何天天缠着我？不要来侮辱我。